ว่าอยู่กลางนาแล้วผมร้อนนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีร้อนแน่นอน ถ้ามีพัดลม OSUKA ตัวนี้นะพี่นะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับ ตัวนี้เขาออกมารุ่นที่ 3 แล้วนะพี่นะ ตัวนี้รุ่นที่ 3 แตกต่างกับรุ่น 2ยังไงนะครับ รุ่นที่3นะครับสามารถเติมน้ำได้นะครับ สามารถพ่นน้ำได้อโรมาได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้สามารถพ่นไอ้น้ำอโรมาได้นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ เขายังยึดหลักอยู่เหมือนเดิมว่ามีไฟนะครับ นี่นะครับสามารถพ่นอโรมาได้นะครับสำหรับสายแคมป์นะพี่นะอยากจะเติมอโรมากลิ่นหอมๆหรือว่าอโรมาไล่ยุงก็เติมได้นะครับ แต่ที่สำคัญเขายังไม่ทิ้งความ เป็น Type C นะครับ Type A นะครับสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้เขาสำคัญมากนะพี่นะต้องมีนะครับ แล้วก็เขามีขอห้อยแบบนี้นะครับ สามารถเอาไปเกี่ยวตามกิ่งไม้แล้วก็ปรับให้อย่างนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะพี่นะผมบอกเลยพัดลม OSUKA ขนาด 9 นิ้ว 20 โวลต์ตัวนี้นะครับ แรงจริงนะครับ ผมการันตีนะครับ ผมตามมารุ่นที่ 3 แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นที่ 4 จะออกมาหรือเปล่านะครับ ก็ฝากด้วยนะพี่นะพัดลม OSUKA นะพี่นะ รุ่น 763 นะพี่นะ OCF 763 นะพี่ใครอยากได้พัดลม OSUKA ขนาด 9 นิ้ว 20 โวลต์แบบนี้นะพี่นะครับตะกร้าด้านล่างอย่างว่าช้ารีบกดเลยครับ